สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปนอนที่โรงแรมเมโทรโพลิสสวีทกรุงเทพนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เป็นโรงแรมระดับ 4 ดาวอยู่ในเครือของโรงแรมฮิลตันนะคะ เราจะนอนพักที่นี่ 2 คืนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราไปถึงโรงแรมแล้วก็เช็คอินเข้าห้องพักเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าห้องพักของพวกเราจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ห้องพักที่เรามาพักในคราวนี้ ราคาที่เราจองมารวมอาหารเช้าด้วยนะคะ เป็นอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์2คน เดี๋ยวตื่นเช้ามาตามพวกเราไปดูนะคะว่าอาหารเช้าเนี่ยเขาจัดไว้ยังไงบ้าง ตามไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
Ja, das ist eigentlich ja.
เราขึ้นลิฟต์มานะคะ
Seven over.
จริงๆพนักงานบอกแล้วว่าเราได้ชั้น 7 แต่ว่าขึ้นลิฟต์มาให้กดเลข 6 ว่างั้น ไปค่ะ ไปดูว่าห้องพวกเราเป็นยังไงนะคะ อันนี้ 701 ไปเรื่อยๆค่ะ 702 03
So, hello, hello.
04 05
สวัสดีครับ
06
Hello, how are you?
ไปค่ะฝั่งนี้
Fine?
710 709 708 707 ไปฝั่งโน้น อันนี้ห้องเราค่ะ โอเค
Yeah.
ห้อง 709 นะคะ ไปเข้าไปดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อู้เดินเข้ามา ไปค่ะ ไปดูฝั่งโน้นก่อน ห้องใหญ่นะคะ ห้องใหญ่มาก ไปดูด้านโน้นก่อนนะคะ ด้านนี้เป็นเตียง เตียงนอน เตียง king size นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า เลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้า มีกระจก มีโคมไฟหัวเตียง แล้วก็ดูวิวค่ะ เป็นยังไง วิวด้านล่าง เปิดหน้าต่างออกไปนะคะ มองไม่เห็นอะไร เห็นแต่ตึกสูงนะคะ ก็มีต้นไม้ นี่ค่ะ
Seventh floor.
<laughs> นี่คือวิวชั้น 7 ที่พวกเราพักในวันนี้
It's the second or third floor, no?
นะคะ นี่นะคะ มองลอดหน้าต่างออกไปที่เราเห็นวิวเมื่อสักครู่ค่ะ ตรงนี้มีทีวี มีชั้นวางสิ่งของอยู่ตรงนี้ ชั้นใหญ่เลยนะคะ มี air condition ดูค่ะ อุ้ยทำเหมือนอพาร์ตเมนต์เลย อ๋อ ตรงนี้มองออกไป เห็นเหมือนเครื่องซักผ้า อุ้ยมีเครื่องซักผ้าจริงด้วย นี่นะคะ เปิดออกมา อุ้ย นี่ค่ะ มีเครื่องซักผ้านะคะ ว้าว ดีงามนะคะ แต่ฝั่งด้านโน้นก็เป็นโซฟาตัวใหญ่เลยนะคะ มีปูพรมตรงโซฟา แต่พื้นห้องทั่วๆไปนี่ค่ะเป็นไม้ นะคะแต่ด้านโน้นที่เราเดินเข้ามา ห้องใหญ่มากนะคะเขาบอกเราได้อัปเกรดค่ะเพราะว่าเป็นสมาชิกของ ฮิลตันระดับเพชรว่างั้นนะคะ มาดูด้านนี้นะคะตรงนี้เป็นประตูที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ สัมภาระของพวกเราก็ยังกระจัดกระจายอยู่ มีโต๊ะมีเก้าอี้2ตัว โอ้เหมือนห้องห้องหนึ่งเลยนะคะนี่ค่ะ ดูกระจกบานใหญ่ ตู้เก็บของเก็บเสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ยลิ้นชักเยอะแยะเลยค่ะ นี่ เปิดได้ไหมเนี่ย นี่เปิดออกมาก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นครัว <laughs> นี่ค่ะมีซิงค์ล้างจานล้างมือด้วย นี่นะคะมีเตาด้วยเห็นไหมคะเนี่ยมีเตามีเครื่องครัวด้วยเปิดดูสิว่ามีเครื่องครัวอะไรหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ โอ้หม้อก็มีกระทะก็มี นี่เขียงน้อยก็มี นี่ค่ะถ้วยจานมีนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ย นี่ช้อน มีดที่เปิดไวน์เปิดขวด ทัพพีตะหลิวว้าวมีครบค่ะ ดูตรงนี้คืออะไรถังขยะ เนี่ยนะคะ ด้านล่าง ตรงนี้เป็นไมโครเวฟนะคะ ไมโครเวฟตรงนี้ไม่มีอะไรตู้เปล่า มีชากาแฟกาต้มน้ำร้อนนะคะ ดูด้านบนสิมีอะไร มีแก้ว นะ มีถ้วยกาแฟ อยู่ประมาณนี้ นะคะอุ้ยห้องใหญ่ ห้องเหมือนอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเลยนะคะเหมือนอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งเลย ดูค่ะตู้เย็น ช่องแช่แข็งไม่มีอะไรแช่นะคะ ดูช่องธรรมดาค่ะ ว่ามีอะไรเนี่ยมีน้ำเปล่า น้ำเปล่า4 ขวดนะคะ โอเคอยากแช่อะไรก็แช่ <laughs> ตรงนี้ก็มีทีวีด้วยนะคะ มีทีวีอันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็เป็นห้องส้วมตรงนี้อันนี้ก็เป็นอ่างล้างมือล้างหน้าอุปกรณ์ของใช้ครบครัน เลยค่ะ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัว อันนี้เป็นห้องอาบน้ำมีทั้งที่ให้อาบเป็นฝักบัวด้วยหรือว่าใครอยากอาบในอ่าง ก็ลงแช่อ่างเลยนะคะ ห้องก็โอเคค่ะใช้ได้นะคะห้องใหญ่ใหญ่จริงๆนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศในห้องพักของโรงแรม Metropolis Suites กรุงเทพนะคะซึ่งเป็นโรงแรมในเครือของฮิลตันค่ะอันนี้เป็นโรงแรมระดับ4ดาว แต่เป็นในเครือของฮิลตันนะคะมาดูห้องอาหารด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจัดเตรียมไว้ เป็นพวกขนมปังขนมหวานแล้วก็เค้กเป็นมัฟฟิน นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นเมล็ดธัญพืชต่างๆผลไม้อบแห้งนูเทลล่า อันนี้เป็น รังผึ้งนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังใครจะปิ้งจะย่างเองก็ทำเอง นะคะ ดูฝั่งนี้ มีเครื่องปิ้งขนมปัง เล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่เป็นพวกคอนเฟลก
The
มีน้ำแข็งแช่อะไรอยู่ตรงนี้นมค่ะ นี่นะคะ ห้องเล็กๆค่ะ ห้องอาหารก็ห้องเล็กๆนะคะ คนเข้ามา 10-20 คนในเต็มละ นะคะ ถ้าเรามองออกไปฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องเล็กๆอย่างนี้ค่ะ มาดูอาหารเช้าตรงนี้นะคะ ดูในหม้อนี้ค่ะเขาบอกเป็นมิโซะซุป Here is the soup miso soup นะคะตรงนี้แล้วก็มีเครื่องปรุงอยู่ฝั่งนี้มีถ้วยเล็กๆนี่ค่ะ
Miso soup. I don't know, it's so wet inside.
แล้วก็ตรงนี้เป็นไข่ นะคะมีไข่ต้มไข่คน ตรงนี้เป็นขนมปัง ไม่รู้ขนมปังอะไรนะคะ ก็จะมีซอสเตรียมไว้เคาน์เตอร์เขาก็ทำอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเครื่องดื่มค่ะ น้ำผลไม้นะคะ น้ำชนิดต่างๆเตรียมไว้ ในตู้นี้ ก็จะเป็นอาหารเย็น มีแฮมมีชีส แล้วก็มีซูชิด้วยนะคะ มีโยเกิร์ต มีน้ำสลัดพวกนี้สลัด แล้วก็เป็นผลไม้สด แล้วก็ผลไม้ ที่เขาหั่นเป็นฟรุตสลัดไว้แล้วนะคะ ฝั่งโน้น ก็เป็นขนม เป็นถ้วยจานเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศอาหารเช้า ที่โรงแรมเมโทรโพลิสสวีทสุขุมวิท 39 นะคะ ถ้าเรามาที่สถานีรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์นี่ค่ะ ก็มีรถ แบบนี้มารับมาส่งเรา ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วค่ะ นะคะ พนักงานขับรถรับส่งผู้โดยสาร ขับรถรับส่งแขกค่ะ จากโรงแรมไปที่สถานีรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์มาถึงโดยสวัสดิภาพค่ะ ที่โรงแรมเมโทรโพลิสสวีทกรุงเทพนะคะ ตรงเนี้ย ถ้าเราจะไปที่สถานีรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์ก็เรียก shuttle bus ของโรงแรมได้เลยนะคะ เขามีรอรับส่งแขกตลอด หรือว่าทุกๆ 30 นาทีค่ะ วันนี้เราจะ check out ออกจากโรงแรมเมโทรโพลิสสวีทกรุงเทพแล้วนะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้คือล็อบบี้